มาไกลจาก8ริ้วเข้ามาตัดแว่นที่หน้าร้านลาดพร้าวนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าติดตามทางร้านมานานมากๆเลยนะคะ ก่อนที่ตัวเองจะไปผ่าตัดต้อกระจกมาซะอีก ก่อนหน้าที่ลูกค้าจะทำการผ่าตัดนะคะ สายตาอยู่ที่ 800 แต่ปัจจุบันพอหลังการผ่าตัดมานะคะทำให้การมองเห็นหรือว่าค่าสายตาเปลี่ยนไป นี้เลยตัดสินใจเข้ามาวัดสายตาและตัดแว่นใหม่ค่ะสำหรับท่านใดที่เคยมีประวัติผ่าตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดทำเลสิกหรือว่าโรคทางตาอื่นๆ สามารถแจ้งกับทางคุณหมอสายตาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ จะได้ recheck ให้อย่างละเอียดค่ะ จะได้ประเมินประสิทธิภาพของสองตาได้อย่างละเอียดนะคะ ค่าแว่นใหม่จะได้ใส่สบายตาค่ะสำหรับโจทย์การใช้งานของเคสนี้นะคะ ยิ่งเป็นแว่นที่ใส่หลังผ่าตัดแล้วต้องการการป้องกันและถนอมสายตาได้อย่างครบจบ เลือกเป็นเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีนะคะ กรองแสงหน้าจอค่าสายตาและเปลี่ยนสีเข้มเป็นแว่นกันแดดในอันเดียว แว่นตาสั่งตัดใหม่ทุกเคสแนะนำตามปัญหาสายตาและโจทย์การใช้งานสอบถามเพิ่มเติมยินดีให้บริการนะคะ ตัวอย่างในรีวิวจะเป็นหน้าร้านสาขาลาดพร้าว 71 ค่ะ